โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดกิจกรรมอาจารย์ไกนะครับผมก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะ โอเค อ่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันคือกิจกรรมที่ให้เราสุ่มแล้วก็การันตีใน หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ ว่าเราจะได้เหรียญม่วงนี่แน่นอนนะ ภายใน หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะ ถ้าใครยังไม่ได้นะ ก็คือมีการันตีให้แน่นอน อ่า ไอเหรียญม่วงเนี่ยมันก็จะเอาไปแลกพวก อ่าตัวละครต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยอ่าก็จะมีนารูโตะนะครับ โหมดสัตว์หางนะ อ่ามีซาโซริมีอาจารย์ไกตัวนี้ แล้วก็มีอาจารย์ไกตัวนี้นะครับ ที่เราต้องการนะอ่าก็คือน้องเขาเติมไว้แล้วก็บอกว่าให้ผมมาสุ่มให้นะอ่าน้องบอกว่าเชื่อใจดวงผมนะโอเค ยังไม่รู้ซะแล้วว่าความเกลือเป็นยังไงนะโอเค <laughs> เอ้ยก็กิจกรรมนี้นะครับมันให้ซื้อเป็นเงินหยวนเท่านั้นนะไม่มีใช้ทองหรือว่าเป็นหยกซื้อนะครับ จะซื้อเป็นเงินหยวนเท่านั้นนะครับ ก็คือจ่ายเงินแล้วก็รับเหรียญนะครับ ไม่สามารถเอาและเอาเงินแลกเป็นทองแล้วก็มาซื้อเหรียญอีกทีนึงนะโอเค อ่ะก็ไม่รอช้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปสักให้มันครบสิบครั้งตรงนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวสุ่มไปเจ็ดครั้งก่อนนะครับ อ่ะให้มันให้มันครบสิบ สิบครั้งนะโอเค จุ้มโอเคได้อันนี้นะครับ มันก็อาจจะเกลืออยู่แล้วแหละผมว่า ครั้งที่สองนะครับห้าแล้วนะ หกครั้ง เจ็ดครั้ง อุ้ยเหรียญม่วงไม่มาเลยเว้ยแปดแล้ว เก้านะครับ สิบโอเค ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นครบสิบครั้งละเหลืออีกร้อยครั้งนี่เราการันตีเลยนะโอเคเรารอดูว่าสิบครั้งเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะ โอ้โห โอ้โห มันเป็นปกติของกิจกรรมนี้อยู่แล้วป่ะทุกคนทำไมผมรู้สึกว่าผมเกลือจังเลยวะ <laughs> เอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมเกลือจังเลย เอ้ยแล้วกิจกรรมนี้มันมี login แจก skin เดดาระด้วยนะ ก็อย่ามาลืมอย่าลืมทำกันนะ แค่ login เฉยๆนะ skin เท่มากเลย โอเค ไป ปิ้ง อื้อหือ ตอนนี้เรามีสามสิบครั้งแล้วครับ ได้คัมภีร์ ได้หินนะครับ ส่วนใหญ่ไอ้ของพวกในกล่องเนี่ยมันจะเกลืออยู่แล้วนะ แต่ว่ามันจะ เอาประดับมาก็ยังดีนะฮะ เออ ประดับมาก็ยังดี ประดับส้ม ปุ๊บ โอ้โห แค่ไม่ได้อะไรเลยนะ เราดูนะ สิ่งที่ผมคุยโม้ไว้ว่าผมต้องได้เหรียญม่วงสามเหรียญ <laughs> มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ ไอ้ที่เหรียญเดียวยังไม่ออกเลยเนี่ย สี่สิบละ อุ๊บ โอ้โห ไอ้เชี่ยกบเขียวบานเลย เอาไปต้มได้เลยนะเนี่ย มีอยู่สามแสน อ๋อ โอเค มาต่อกันครับ ต่อกัน ฮึบ อืม แต่ว่าจริงๆได้ไอ้ขวดเขียวเนี่ยมันคุ้มนะ เออ ขวดเขียวเนี่ยคุ้มนะ ผมว่าคุ้มกว่ากบอีก นี่กบไม่คุ้มอะไรเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปหกสิบครั้งแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ ไม่รอช้านะครับ ก็ไปครั้งที่เจ็ดสิบเลย โอเค เจ็ดสิบแล้ว การันตีใน แปดสิบครั้ง เฮ้ยยังไม่มาว่ะ อืม ตอนนี้ผมเริ่มเริ่มท้อแล้วรู้สึกว่ามันเกลือ เกลือมากๆเลยนะ เกลือกว่า Genshin Impact อีกนะ ฮึบ โอ้โห ม่วงไม่มา ผมว่ามันต้องมาครั้งที่หนึ่งร้อยแน่เลยเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยมาเลยนะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอเถอะนะ ซึบ อื้อหือ คัมภีร์บานเลย โอเค ไอ้คัมภีร์อะไรเนี่ย มันเอาไปใช้อะไรวะ เอาไปใช้ยังไงอะทุกคน ไอ้คัมภีร์นั่นมันคืออะไรอะ ให้เราเลือกเหรอ เออ การันตีแล้วเนี่ย โอ้โห ได้มา โอ้โห ได้ ได้ ได้ตรงการันตีพอดีอะทุกคน อือหือ เกลือชิบหาย เอาให้หมด เอาให้หมด อ๋อ ไม่ได้เลยทุกคน ไอ้แค่เกลือสมชื่อเลยนะ กิจกรรมเกลือนะครับ คือต้องรอการันตีเท่านั้นนะ ถึงจะได้นะ โอเค แล้วผมขอเลือกตัวละครก่อน อ่า เป็นไกตัวนี้นะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เอาตัวอะไรดีทุกคน ตัวนี้ยังไม่มีนะ เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้ละ อ่า โอเค ตัวนี้ละ เราเลือกนะ อาจารย์ไก่ โอเค แลกไปเลยนะ กิจกรรมนี้แลกได้เจ็ดครั้งนะครับ ใครอยากแลกทั้งหมดเจ็ดครั้งก็เติมสุ่มกันได้นะ เออ มันก็จะมีพวกนี้ด้วยนะฮะ อืม พวกนี้นะ ไอ้แล้วไอ้นี่มันเอามาจากไหนวะเนี่ย ฮัลโหลโทบิเนี่ย ไอ้เศษ เศษม่วง หรือมันได้มาจาก อะไรวะ ได้มาจากไหนอะเศษม่วงเนี่ย โอเค เราก็แลกอาจารย์ไกลเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะฮะ แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้เศษสีม่วงๆนี่มันเอามาจากไหนอะ ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมขอดู skin เดดาระก่อนนะ เอ้ย มันเป็น skin อื้อหือ skin แบบนี้เท่มากนะครับ ดูเป็นตัวได้ปะ อ๋อ โอเค ฮึก็เรียบร้อยนะครับผม กดเกิดไปที่เรียบร้อย วิ่ง ถ้าเอาตัวผิดมานี่ เรียบร้อยเลยนะ บอกเลย โอเค อืม ก็ตัวนี้ก็ อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เคยเกรียน แล้วตอนนี้มันก็ยังเกรียนอยู่นะครับ โอเค เอามายืนหน้าโปรไฟล์เท่ๆนะฮะ ตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ พันแปดร้อย บาทนะครับผมก็ สามร้อยยี่สิบแปด หยวนนะ ใครอยาก ได้ตัวนี้ก็มาดูคลิปผมก่อนได้ว่า จะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะครับผม โอเค ยังไงก็มาดูคลิปนี้ก่อน ก่อนตัดสินใจนะครับ ประกอบการตัดสินใจว่ามันคุ้มไหมนะครับ กับเงิน พันแปดร้อย บาทกับตัวละครนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่โอเคนะครับ ในตอนที่มันแปลงร่างได้แล้วนะ เออ เป็นตัวละครที่โอเคเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ มันไม่มีคำว่าแพงสำหรับตัวที่เราถูกใจนะ ผมว่าอันนี้น้องเขาสะสมนะ ผมว่ามัน แพงแต่ว่าน้องเขาสายสะสมก็อันนี้เราไม่ตัดสินใจแทนคนอื่นนะให้คนอื่นก็ตัดสินใจว่ามันแพงหรือมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับเออเราอย่าไปตัดสินใจแทนคนอื่นนะน้องเขาบอกว่าอยากได้อยากสะสมก็ไม่ขัดขัดไม่ขัดขานนะก็เอาไปเลยเกลือๆนะ <laughs> ร้อยสิบครั้งการันตีโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมหน้ามีอะไรมานำเสนอคลิปวิดีโอหน้ามีอะไรมานำเสนอก็เดี๋ยวจะลงไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย